จากตรงนี้ 3 ทีมที่ลุ้นแชมป์กันอยู่ตอนนี้เนี่ยตัดทีมที่ 4 ออกไปได้แล้วเพราะ ทั้ง 3 ทีมนี้เนี่ย คะแนนห่างกัน 1 แต้ม 1 แต้ม 1 แต้มถ้าเตะเท่ากันนะ liverpool จะห่างจากแมนซิตี้1แต้มนะครับถ้าสมมุติแมนซิตี้ชนะแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยก็จะห่างอาร์เซนอล1แต้มถ้าอาร์เซนอลชนะ เพราะฉะนั้นการเรียงที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เนี่ย ก็น่าจะไม่พ้น 3 ทีมนี้แล้วก็ 3 ทีมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะการันตีเกือบ 100% แล้วที่จะได้โควต้า UCL ในซีซั่นหน้า โปรแกรมของทั้ง 3 ทีมเนี่ย liverpool เนี่ยจะมีโปรแกรมถึงวันที่ 13 ซึ่งก็จะมีรายการที่ จะเจอกับแมนซิตี้เนี่ยเพราะว่าบอลยุโรปมันยังไม่รู้ว่าคู่ที่จะเล่นในรอบ 16 ทีมของ liverpool เนี่ยในยูโรป้าเนี่ยคือทีมไหนเพราะฉะนั้นมันเห็นแต่โปรแกรมของแมนซิตี้กับอาร์เซนอลซึ่งจะเล่นในบอลยุโรปซึ่ง แมนซิตี้เนี่ยมีโปรแกรมจากตรงนี้เนี่ยถึงวันที่ 13 เนี่ย มีอยู่ 5 เกมนะครับแล้วก็ อาร์เซนอลเนี่ยมีอยู่ 4 เกมนะครับ ส่วน liverpool เองเนี่ย นับนัดชิงคาราบาวครับ แล้วก็มี premier league ในนี้เนี่ยนะครับ แมนซิตี้ ก็จะเตะวันเดียวกับที่ liverpool ลงเล่นใน ฟุตบอลคาราบาวครับอาร์เซนอลก็เช่นกันนะครับซึ่งทั้ง2ทีมนี้เนี่ยจะเตะใน premier league นะครับ แล้วก็ ทั้ง3ทีมเนี่ยจะมีโปรแกรมที่จะเล่นใน premier league แล้วก็บอลยุโรป ของแมนซิตี้เนี่ยครับก็จะเจอโคเปนเฮเกนนะครับเล่นในบ้าน อาร์เซนอลก็จะเจอกับปอร์โต้เล่นในบ้านนะครับ แล้ว ใน FA คัพเนี่ยนะครับก็จะเจอลูตันไปเยือนลูตัน งั้น ใน 3 ทีมนี้แมนซิตี้จะมีโปรแกรมเยอะกว่าก็คือ 5 เกม ถึงวันที่ 13 นะครับส่วน liverpool เองเนี่ยจะมี 4 เกมซึ่งเป็น premier league เพราะฉะนั้น มาดูว่า ในช่วงนี้แหละนะครับอาจจะเห็นมีทีมใดหลุดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย พอจะมองเห็นแววแล้ว liverpool เนี่ย จะเล่นในคาราบาวครับในนัดชิงชนะเลิศกับเชลซี สถานการณ์กดดันที่เราจำเป็นต้องชนะใน premier league แล้วก็ลูตันเนี่ยไม่ใช่ทีมที่เล่นง่ายเลยถ้าเราเห็นภาพของเกมในครึ่งแรกเนี่ยเราเห็นชัดเจนนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ย liverpool เนี่ยยกระดับขึ้นมาเยอะเลยนะครับเพราะ เรา มีจำนวนยิงทั้งหมดเลยเนี่ย29 หนเข้ากรอบ 13 ได้ประตู 4 คามิสกี้นี่เซฟไป 9 เซฟ ถ้าลุยดิอาส คมๆหน่อยนะแล้วก็คามิสกี้เนี่ยมีความเหนียวน้อยกว่านี้เนี่ย ผมว่า เจ้าหนูฮาวิเลสเนี่ยนะครับน่าจะได้แฮตทริกแอสซิสต์นะครับจ่ายสวยๆหลายหนเลยนะครับ ถ้าตอนนี้เนี่ยถ้าจะปรับคะแนนผมว่าฮาวิเลสเนี่ยนะครับ ให้ 9 คะแนนให้ได้นะครับดูในรายละเอียดการเล่นเนี่ยต้องยอมรับว่าฮาวิเลสเนี่ยครับมีผลต่อเกมรุกสูงมากนะครับ เจ้าโลโบซึ่งผมไม่ได้คะแนนนะครับผมก็ให้เจ้าโลโบเนี่ยได้ถึง8คะแนนนะครับ ทีนี้เนี่ยเกมเจอกับเชลซีนะครับ มันเป็นในฟุตบอลถ้วยซึ่งไม่ได้ผูกพันกันอะไรแล้วตอนนี้เนี่ยมีสิทธิ์อยู่แค่2ทีมเท่านั้นเองที่จะเล่นในรายการคาราบาวครับ ในซีซั่น 2023 ต่อ 2024 นั่นก็คือเชลซีกับ liverpool เพราะมันเหลือ2ทีมและ หาแชมป์กัน แล้วเดี๋ยวผมจะไปทำก่อนเกมนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำที่บ้านนะครับไปทำที่คอนโดที่กรุงเทพนะครับ แล้ว liverpool เนี่ย จะเล่นในเอฟเอคัพนะครับซึ่งก็จะเจอเซาท์แฮมป์ตัน ในวันที่ 29 กุมภาพันธ์เราเหลือเกมโปรแกรมใน premier league เนี่ยเหลืออยู่2เกมก็คือเกมเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็นัดที่สำคัญที่สุดก็คือวันที่ 10 liverpool จะเปิดบ้านเจอแมนซิตี้นะครับ เนี่ยน่าจะชี้วัดเห็นหน้าเห็นหลังนะครับ ส่วนแมนซิตี้เนี่ย จะบุกไปเยือนบอร์นมัธ ในวันที่ 25 ตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับ จากนั้น ก็เล่นในเอฟเอคัพไปเยือนลูตันก็หวังว่าโลกองก้านะครับแล้วก็นักเตะหลายคนนะครับที่มีอาการไม่สมบูรณ์ของลูตันทาวน์เนี่ยนะครับจะ ฟิตสมบูรณ์นะครับ น่าจะทำให้แมนซิตี้เนี่ยเหนื่อยนะครับถ้าเล่นเหมือนเล่นเจอแมนยูเล่นเหมือนเจอ liverpool เนี่ย ผมว่ามันจะเผาแมนซิตี้นี่เยอะเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยในเดือนมีนา ก็เป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ เตะ 4 ทุ่มครึ่งนะครับวันที่3มีนานะครับ ก็แมนซิเจอแมนยูนะครับจากนั้น7มีนาเนี่ยก็เป็น รายการ ยุโรปนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งแมนซิตี้เนี่ยได้เปรียบในเกมแรกซึ่งบุกไปชนะ3-1นะครับตอนนี้กลับมาเล่นในบ้านเตะตอนตี 3แต่ก็เชื่อว่าก็ต้องจัดตัวผู้เล่นลงไปเต็มที่แล้วก็โคเปนเฮเกนเนี่ยมีโอกาสเดียวแล้วที่จะทำได้ก็คือทำยังไงก็ได้ที่จะยิงแมนซิตี้ให้ได้2ลูกนะครับดังนั้นมันก็น่าจะเผาแมนซิตี้ได้พอสมควรแล้วก็แมนซิตี้เนี่ย ดูในรายละเอียดแล้วไม่ได้เหนียวแน่นอะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับตอนนี้ เสียประตูมากกว่าจำนวนเกมที่ลงเตะ แล้วก็จะมาเจอ liverpool ตอน 4 ทุ่ม 45 ในวันที่ 10 นะครับ นี่แหละผมว่าเกมนี้จะเป็นเกมสำคัญมากวันที่ 10 นะครับพลาดไม่ได้เลย แล้วมาดูอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลเนี่ย จะเล่น premier league คู่ดึกสุดเลยนะครับก็เตะ วันที่ 25 เจอนิวคาสเซิล ซึ่ง ถ้านิวคาสเซิลเนี่ยตัวพร้อมๆเนี่ยผมบอกเลยว่า อาร์เซนอลเหนื่อยแล้วก็ช่วงจังหวะเกมถี่ๆนี้เลยนะครับ อาร์เซนอลมีแนวโน้มที่จะมีนักเตะเจ็บนะครับแล้วก็เห็นชัดเจนนะครับว่าสภาพจิตใจของอาร์เซนอลไม่ได้นิ่งแบบที่เราเห็นกันนะครับ แม้ว่าใน2เกมที่ผ่านมายิงเยอะนะครับยิงไป11ลูกใน2เกม ถล่มเวสต์แฮมไป6ลูกนะแล้วก็ ไปบุกไปถล่มเบอร์ลี่อีก5ลูกนะครับเป็น11ลูกแต่ผมว่าเจอนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับ น่าจะเหนื่อยหนักนะครับจากนั้น ก็เล่นในพรีเมียร์ลีกเจอเชฟยูซึ่ง อาร์เซนอลจะไปเยือนนะครับเตะตี 3นะครับตอนนี้เนี่ย แฟนๆอาร์เซนอลเนี่ยนะครับผมว่าก็จะมีอาการขอบตาเขียวขอบตาคล้ำแหละนะครับ แล้วก็10มีนาในค่ำคืนเดียวกันที่บิ๊กแมตช์ที่ liverpool จะเจอกับแมนซิตี้เนี่ยนะครับ อาร์เซนอลก็ต้องลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย บุกไปเยือนแมนซิตี้เนี่ยเสียไปแค่ประตูเดียวนะครับจากจังหวะความผิดพลาดของกองหลังที่เช็คไลน์ไม่ดีด้วยนะครับแล้วก็ ปล่อยให้เออร์ลิงฮาลันด์เนี่ยนะครับหลุดเข้าไปยิง แต่ว่าเกมนี้เนี่ยนะครับถ้า ผู้เล่นอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ มีอาการล้าจากเกมเตะทีๆเนี่ยผมว่าตอนนี้นะครับมันจะออกอาการนะครับเบรนท์ฟอร์ดก็เตะสัปดาห์ละเกมนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ จะบอกปลอดภัยเลยก็ไม่ใช่นะครับ แต่จะบอกว่าแย่ก็ไม่เชิงนะครับ แล้วก็ดูจากการที่เราเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ใช่เกมง่ายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็13มีนาเนี่ย เป็นเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยต้องพะวักพะวงที่จะต้องเล่นใน UCL ซึ่งจะเจอกับปอร์โต้ เกมแรกเนี่ยแพ้มาโดนทดเจ็บนาทีสุดท้าย 90+4 ลูกยิงไกลนะครับ แพ้เอาดื้อๆอย่างนั้นนะครับ ก็กล้าแพ้ปอร์โต้ liverpool เนี่ยเวลาเจอปอร์โต้เนี่ยเหมือนขนมเลยนะครับถ้าดูจากโปรแกรมแบบนี้ liverpool ก็จะมีโอกาสในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับที่จะเล่น2เกมแล้วก็1ใน2เกมนั้นเนี่ยก็คือบิ๊กแมตช์ของซีซั่นเลย ก็การเปิดสนามแอนฟิลด์เจอกับแมนซิตี้แมนซิตี้ยังไม่เจอบรรยากาศที่เรามีผู้ชม 61,000 คน แล้วก็ใน2เกมนี้ถ้าเราเก็บชนะรวด คราวนี้ มันจะทิ้งทีมที่ตามมาแบบเห็นหน้าเห็นหลังแล้วไปดูโปรแกรมของอาร์เซนอลเนี่ยครับ อาร์เซนอลเนี่ย ถ้าสะดุดเกมใดเกมหนึ่งความมั่นใจจะลด ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันคาอยู่ในสมองของนักเตะอาร์เซนอลก็คือเกมที่ไปแพ้ปอร์โต้ นะครับดูอาการหงุดหงิดของอาร์เตต้าเนี่ย เห็นชัดเจนว่า หงุดหงิดจากการที่ อาร์เซนอลเนี่ย ไปแพ้จากลูกที่ยิงในช่วงที่สุดท้ายแล้วนะครับพอยิงเสร็จเนี่ยถัดจากนั้นเนี่ยเขี่ยลูกมา ส่งบอลกันไม่เท่าไหร่เลยนะครับ กรรมการก็เป่าหมดเวลา ไอ้ตรงนี้มันมีผลทางจิตวิทยาหมดเลย มันทำให้สิ่งที่มันคาอยู่ในใจก็คือ เจอกับปอร์โต้นะครับจะต้องเล่นให้ดีแล้วก็จะต้องถล่มชนะปอร์โต้ให้ได้แล้วระหว่างนั้นเนี่ยมันมีเกมมาคั่นนะครับเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ก็เลยไม่ใช่เกมง่ายนะครับเพราะเตะดึกด้วยทำให้ ระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่วันที่10มีนากับ13มีนาเนี่ยครับมันห่างกันไม่เยอะเลยนะครับเนี่ยนะครับผมว่าไอ้ตรงนี้มีผลแล้วดูจากโปรแกรมของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ เจอคู่แข่งนิวคาสเซิลไม่ง่ายแต่เล่นในบ้านไฮบิวรี่ถ้าจัดการกับลูกตั้งเตะของอาร์เซนอลได้เนี่ยความอันตรายของอาร์เซนอลก็จะลดลงนะครับ แล้วไปเยือนเชฟยูเนี่ยเชฟยูเนี่ยเป็นทีมที่เล่นบอลหนักแล้วก็บอลโยนเนี่ยไม่กลัวอาร์เซนอลอยู่แล้ว ผมว่า ใน 3 ทีมนี้เนี่ยถ้าทีมไหนเนี่ยจะหลุดวงโคจรก่อนเนี่ย มีโอกาสที่เป็นอาร์เซนอล หลุดจากวงโคจรก่อนจะถูกทิ้งห่างไปก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยใครอึดกว่าได้เปรียบ liverpool กับแมนซิตี้เนี่ยมันมีเกมที่เจอกันโดยตรง ถ้าสมมุติว่า ในเกมที่เจอกันโดยตรงแล้ว liverpool ไม่สามารถเอาชนะแมนซิตี้ได้ก็ไม่ได้เสียหายนะครับ เพราะคู่ต่อสู้ที่น่ากังวลจริงๆก็คือแมนซิตี้แต่ถ้าดูจากภาษากายของเป๊ปจะรู้ว่า คนที่มีอาการกดดันมากๆเป๊ปเนี่ยเมื่อบทบี้กับ liverpool ของเยอร์เกนคล็อปเนี่ย เป๊ปเนี่ยออกอาการชัดเจนมากนะครับ เห็นเลยว่าเกร็งแล้วก็ซีซั่นนี้เนี่ยแมนซิตี้เนี่ยไม่ใช่ทีมที่เหนือชั้นกว่าคู่แข่งมากมายนะครับ แนวรับเปราะมากนะครับเสียประตูเสียง่ายอ่ะแล้วก็เกมรุกความดุดันในเกมรุกเนี่ยมันไม่มีความเหนือชั้นนะครับโอเคแหละว่าเป็นทีมที่อันตรายนะครับแล้วก็ครองบอลเยอะ แต่ว่า โอกาสพลาดก็พลาดง่ายๆถ้าพูดถึงสภาพจิตใจ แล้วก็ ความแกร่งทางจิตใจเนี่ย ผมมองว่าใน3ทีมนี้เนี่ย เยอร์เกนคล็อป เป็นคนที่มีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว รองลงมา ก็เป็นเป๊ป เพราะมีประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์แล้วก็บทบี้กับ liverpool มาหลายซีซั่น คนที่จะมีปัญหาทางสภาพจิตใจมากที่สุดก็คืออาร์เตต้า ผมมองว่าใน3ทีมนี้เนี่ย ทีมที่จะหลุดวงโคจรไปก่อนก็จะเป็นอาร์เซนอลเพราะตอนนี้เนี่ย รายการบอลยุโรปเนี่ยนะครับจะทำให้พะวงยิ่งเกมแรกเนี่ยไปแพ้ปอร์โต้มาด้วยนะครับ ส่วนแมนซิตี้เนี่ยในรายการบอลยุโรป อาจจะไม่กระทบเท่าไหร่แต่มีเกมที่บุกไปเยือนลูตันทาวน์ในเกมเอฟเอคัพนะครับเตะตี 3นี่แหละนะครับ มันก็จะส่งผลแน่ๆแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกมเล่นกับบอลหมัดเนี่ยนะครับตื้อๆตึงๆเนี่ยแล้วโซลองกี้เนี่ยแผลงฤทธิ์นะ ผมว่ามันอาจจะทำให้เป๊ปเนี่ยมีอาการ เพราะตอนนี้เนี่ยเห็นภาษากาย โดยเฉพาะสตาฟโค้ชทีมงาน ของแมนซิตี้ เห็นอาการว่าความนิ่งที่เคยมีเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เดอบรอยกลับมาเนี่ย ก็ยังไม่สุดเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เนี่ยสภาพร่างกายของเดอบรอยเนี่ย แค่พอเล่นได้นะครับ ไม่สามารถที่ จะ ฝากความหวังสภาพความฟิตแบบเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะครับก่อนเจ็บแล้วก็ไอ้ที่เจ็บยาวเนี่ยมันมีผลนะครับผมคิดว่าช่วงนี้แหละนะครับถึงกลางเดือนมีนาเนี่ยนะครับ มันจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วว่าทีมไหนจะหลุดวงโคจรถ้า liverpool เนี่ย แพ้แมนซิตี้คาบ้านเนี่ย จบแล้วหวังว่าในระหว่างนี้เนี่ยครับการที่มีนักเตะเจ็บเนี่ยเราจะได้นักเตะกลับมาในช่วงนี้ นะครับก็เห็นว่าเทรนต์กับโซโบเนี่ยมีแววว่าจะได้กลับมาถ้างี้มันก็จะเพิ่มสล็อตเพิ่มตัวเลือกนะครับในแดนกลางก็จะมีตัวเพิ่มขึ้น นะครับตอนนี้เนี่ยแบ็ค ทางฝั่งขวาเนี่ยคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ย อุ่นใจกว่าเทรนต์อยู่แล้วนะครับแล้ว เจ้าหนูคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยนอกจากเล่นแบ็คขวาได้แล้วเนี่ย เวลาไปเติมตรงกลางเนี่ย ก็เล่นได้น่าดูน่าชมมากนะครับตอนนี้ในแดนกลางแล้วเนี่ย คือขุมกำลังที่ดูอุ่นใจนะครับแม้ว่า นักเตะหลายคนเนี่ยถ้าดูชื่อเนี่ย หลายคนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้วก็เคอร์ติสโจนเนี่ยไม่ได้เจ็บหนักหนานะครับน่าจะกลับมาได้ในช่วงนี้แหละ คิดว่าถึงกลางเดือนมีนาเนี่ยเคอร์ติสโจนกลับมาเทรนต์กลับมานะครับ คนอื่นเนี่ยมาดูอีกทีหนึ่งอาริซงเนี่ยไม่แน่ใจ แต่โชต้าเนี่ยก็ทิ้งช่วงไปเลยดาวินเนี่ย ก็ดูมีอาการโมก็มีอาการแต่ว่า คิดว่า นัดชิงในคาราบาวครับเนี่ย อาจจะมีรายชื่อ2คนเนี่ย นั่งเป็นตัวสำรองอยู่นะครับก็คือโมกับดาวินนะครับเดี๋ยวผมไปทำก่อนเกม ในนัดชิงชนะเลิศ trophy แรกของซีซั่น 2023 ต่อ 2024 liverpool จะเจอกับเชลซี ผมมีความมั่นใจว่า liverpool เนี่ยจะคว้า trophy ได้นะครับแต่ไปดูในรายละเอียดกันดีกว่าเดี๋ยวในช่วง matchday เนี่ยนะครับ ผมจะมีคลิปวิเคราะห์ดวงที่มีเสียงเรียกร้องมานะครับให้วิเคราะห์ดวง จะเริ่มตั้งแต่วิเคราะห์ดวงคล็อปก่อนว่าเพราะอะไรตามหลักวิชาโหราศาสตร์คล็อป ถึงเกิดอาการเหนื่อยล้าแล้วก็อยากจะวางมือนะครับ แล้วแคนดิเดตผมก็จะเอาแค่ไม่กี่คนนะครับที่มีโอกาสสูงมากนะครับ มีเดซบี้แหละนะครับ แล้วก็มีอโมริม แล้วก็เต็งหนึ่งก็คือซาบิอลอนโซนะครับ ก็มี4ดวงนะครับที่จะมาวิเคราะห์นะครับผมเตรียมงานไว้หมดแล้ว เดี๋ยวจะทำคลิปพวกนี้แหละแล้วใน matchday นะครับ ในนัดชิงคาราบาวครับ ผมก็จะโพสต์คลิปแรกเลยก็จะโพสต์ วิเคราะห์ดวงเจอร์เก้นคล็อปก่อน ถ้าวางมือจาก liverpool ไปแล้วเนี่ยนะครับจะไปคุมทีมอื่นไหม ไปคุมแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ ผมจะทำแล้วก็ใน matchday เนี่ยแหละครับก็จะเอาดวงไปแทรกนะครับเพราะว่า liverpool เนี่ย ยังไม่ได้ประกาศว่าเรา ได้ตัวแทนของเจอร์เก้นคล็อปได้หรือยังแต่ในใจลึกๆผมบอกว่าทุกอย่างมันมีคำตอบไว้หมดแล้วนะครับแค่รอให้ถึงวันนั้นเท่านั้นเอง ถ้า ทีมเลเวอร์คูเซ่น คว้า trophy ได้ ถ้าคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้ผมคิดว่านั่นน่าจะเป็นจุดที่ชัดเจนแล้วว่า ใช่ซาบิอลอนโซหรือเปล่า หรือไม่งั้นก็ จบซีซั่นนะครับถ้าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยไปถึงนัดชิงเดเบโพคาว ก็อาจจะรอไปถึงวันนั้นนะครับ ถ้าคว้า trophy ได้แล้วเนี่ยคำตอบก็น่าจะออกมาตอนนั้นแหละ เพราะตอนนี้เนี่ย แม้ว่ามีพี่เสือกับ liverpool เนี่ย มาดูกันว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้อีกเหมือนกันนะครับ ระหว่างพี่เสือกับ liverpool เนี่ยชาบีอลอนโซเนี่ยจะเลือกทีมไหนครับ สวัสดีครับ